สวัสดีค่ะพบกับช่องเศรษฐีดูใบนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูที่หัวเนี่ยค่ะ หัวบอนนะคะ หัวบอนต่างๆ ที่เราได้ซื้อมาจากภาคใต้ แล้วเราก็เป็นหนึ่งเดือนแล้วเราไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลย คือเอาไปใส่ดินไว้ กบทรายไว้นะคะ แล้วก็คือน้องออกมาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลยวันนี้มีเวลาแล้ว เราก็จะมาแยกกัน แต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าต้นไหนคือต้นอะไรนะคะ สิ่งที่เราได้สั่งหัวบอนมา ครั้งแรกเนี่ยคือเราอยากทดลองปลูกบอน แล้วเราจะรู้ว่าเราจะปลูกบอนได้ไหมนะคะ เราได้สั่งจำนวนหัวบอนมานะคะ เมื่อก่อนจะเป็นสิบหัวหนึ่งร้อยบาท หัวละสิบบาทเนี้ยค่ะ บางหัวก็สามสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ ก็ได้สั่งมาหลายหลายตัวนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าต้นไหนคือชื่ออะไร แต่วันนี้เราจะทำการแยกนะคะ เราจะทำการแยก เราจะมาดูเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ทุกท่านเห็นไหมคะ อู้อู้อู้ทุกท่านเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ นะคะ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไร ต้นนี้ โคสุภราชไหมนะคะ เนี่ยค่ะ หัวแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ นะคะ คือหนึ่งหัวที่เราซื้อมาจะได้น้องแค่ต้นเดียวนะคะ หนึ่งหัวที่ซื้อมาจะได้ต้นเดียว แต่เราอยากได้หลายต้นนะคะ เราเลยทำการแยกวันนี้นะคะ เราจะทำมาทำการแยกวันนี้ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้ อึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือน่าจะว่านางพิมพ์นะคะ อันนี้คือนางพิมพ์นะคะ นางพิมพ์ นางพิมพ์ โอ้โห เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาทำการดูหัว เนี่ยค่ะ เกิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งเดือนนะคะ เวลาหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ แต่เราแทนที่เราจะได้หลายต้น แต่เรากลับได้แค่ต้นสองต้น เราเลยจะมาทำยังไงให้น้องนะคะ หาวิธีการทำยังไงเพื่อให้น้องเนี่ย หัวหนึ่งได้หลายๆ หลายๆต้นกันนะคะ เราจะมาจับแยกกัน ค่อยๆดูนะคะ นี่หัวหนึ่ง หัวเนี้ยค่ะ มาพร้อมกันแต่ยังไม่ขึ้น แต่น้องมีราก กลับกลายเป็นขึ้นฝังดิน น้องฝังดินอยู่นะคะ กว่าจะขึ้น อ่า เรามาทำกันดูกันอย่างเงี้ยค่ะ หัวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราซื้อมาแล้วเราไม่มีเวลา เราไม่มีเวลาผ่า ไม่มีเวลาอะไรก็เลยไปโยนใส่กระถางต้นไม้ไว้นะคะ เราก็คิดว่าน้องตายแล้ว จริงๆแล้วคิดว่าน้องตายแล้วนะ แต่บังเอิญกับน้องกลับไปดู ไปดูหน้าบ้านใหม่ก็เห็นว่าน้องมีชีวิตอยู่ น้องเกิดขึ้นมาก็เลยได้เวลาก็เลยทำนะคะ นะคะ เพราะหนึ่งหัวค่ะ เราจะได้น้องแค่ต้นเดียวนะคะ ถ้าเราซื้อมาสิบหัว เราอาจจะได้ประมาณเจ็ดแปดต้นเองนะคะ เพราะว่าบาง บางหัวก็อาจจะใช้ไม่ได้ เราจึงจะทำวิธีไหนนะ ก็แสดงว่าหัวทุกหัวเนี่ยใช้ได้ เราจะทำการผ่าล้างแล้วก็จะมาผ่าปลูกน้องใหม่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ บางหัวก็ยังไม่ขึ้น แต่เรามีเขี้ยว มีเขี้ยวขึ้นนะคะ มีเขี้ยวขึ้น มีเขี้ยวขึ้น เราก็จะมาช่วยน้องอีกวิธีหนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า ต้นเนี้ย ทำไมน้องไม่ขึ้นจะเป็นสภาพจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็งงว่าทำไมน้องไม่ขึ้นสักที เราจะมาทำการดูว่าน้องเป็นยังไง หัวนะคะ เอาตายแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ หัวน้อง แต่หัวน้องแข็งแรงดีนะ แข็งแข็งดีค่ะ แต่ว่าน้องกลับกลายเป็น เนี่ยค่ะ หัวล้างออกมา เราไม่รู้ว่าน้องต้นนี้ชื่ออะไร เราจะมาทำการปลูกใหม่ ปลูกใหม่นะคะ อ่ะ ต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้จริงๆแล้วมีแค่หัวเดียวหรือสองหัว อันนี้น่าจะเป็นนางพิมพ์ เรามาดูกันนะคะ มาดูกันมีกี่หัว ต้นนี้มีกี่หัว ต้นนี้มีสองหัวนะคะ อ๋อ ต้นนี้มีสามหัว นี่ค่ะ เป็นหัวแบบนี้ อึ๊บ รากฝอยๆของน้อง เนี่ยค่ะ หัวละต้นนะคะ แต่ต้นนี้ไม่มี ไม่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ แต่มีเขี้ยวนะคะ กระถางนี้มีสามหัวที่เทที่เอาใส่ลงไปนะคะ นะคะ กระถางนี้มีสามหัว เรามาดูกระถางนี้ อันนี้น่าจะเป็นนางพิมพ์ นางพิมพ์ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ทับทิมเม็ดเล็กไหม หรืออะไรนะคะ อันนี้น่าจะหลายหัว เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมลองดูนะคะ อันนี้น่าจะหลายหัวมากๆ โอ้ ดูรากนะคะ ดูราก ดูดิค่ะ รากน่าจะหลายหัวนะเนี่ย ดูค่ะ เราซื้อมาแล้วเราไม่ ไม่ได้ผ่าหัว เอามาจับน้องโย- โยนกองไว้กองเดียวกัน โอ้ย นะคะ ตอนแรกก็หมดหวังนะคะ หมดหวังว่าเราจะคงไม่ได้แล้วล่ะ กับที่เราซื้อหัวคงไม่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้ว ได้นะคะ เราซื้อหัวมา มาเพาะปลูกก็ได้เนี่ยค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยค่ะ โอ้ โอ้ นี่นะคะ โอ้ นี่สองหัว เนี่ยค่ะ ถ้าเราปลูกแบบนี้จะได้แค่ เนี่ยค่ะ บางอันก็ไม่ขึ้น แต่ก็ยังมีเขี้ยว สามหัว อุ้ย <laughs> น้องคงโตไม่ได้นะคะ ดูสิคะ นี่ สี่หัว ห้า น้องคงโตไม่ได้เพราะกองรวมกันอยู่ หก อืม บางต้นเขี้ยวขึ้นเยอะ เจ็ดนะคะ อุ้ยกระถางนี้มีเจ็ด มีหน้าเหรอน้องไม่ขึ้น ขึ้นไม่ได้มันแออัดกันนะคะ เรามาดูกระถางต่อมานะคะ นี่กระถางนี้ เรามาดูกระถางนี้สวยงามนะคะ จะมีแค่หัวเดียวไหมนะคะ เรามาดูกัน เหมือนกระถางที่ผ่านมาน้องมีทั้งหมดเจ็ดหัว แต่ขึ้นมาแค่สามหัวเพราะน้องแออัดกัน เรามาดูกระถางนี้นะคะ คนเอาไปใส่เขาจะใส่กี่หัว อ๋อ เขาไปใส่แค่หัวเดียวค่ะ อันนี้กระถางนี้ถูกต้อง หัวหนึ่งเลย เนี่ยค่ะ ทุกๆท่านคะ ถ้าซื้อต้นไม้มาแล้ว ถ้าหัว ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่มีเวลาปลูก เราก็สามารถใส่กระถางไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้คงน่าจะเป็นอันหัวหนึ่ง เราคงไม่ทำ ไม่ปล่อยน้อง ได้เดือนเต็มเลย อันนี้แต่ว่าสิ่งที่เราพลาดคือเราไม่รู้ว่าน้องแต่ละต้นชื่ออะไรนะคะ อันนี้ไม่รู้เลย ดูสิคะ เราเอาน้องกองกองไว้อะค่ะ น้องก็ยังขึ้นราก ขึ้นหัว เนี่ยค่ะ กองรวมกันไว้ขึ้น ขึ้นเขี้ยว ไม่มี ไม่มีหัวอันไหนที่มันเละนะคะ หัวแข็งหมดเลย ไม่นิ่มนะคะ แสดงว่าน้องยังสามารถปลูกได้อยู่นะคะ น้องยังสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ปลูกได้อยู่นี่ แสดงว่าคนปลูกอะค่ะ เอาไปวางไว้อย่างนี้ ทั้งๆที่จริงที่น้องมาตอนแรกอะ เราน่าจะเอาไว้อย่างนี้ เพราะน้องเอาไปทิ่ม น้องเลยเกือบไม่เกิดนะคะ เราได้หัวมาแทนที่เราจะดูว่า เออ ตรงพื้นผิวตอนแรกๆเนี่ยนะคะ ตรง ตรงเนี้ย เรากลับเอาขึ้นนะคะ เราเอาอันนี้น้องลง น้องก็เลยไปเกิดข้างล่าง ขุดหาทางออกไม่ได้น้องเลยตาย น้องไม่ใช่ตาย น้องไม่เลยไม่เกิด แต่ถ้าเราขึ้นตรงเนี้ย อย่างเงี้ยน้องก็สามารถที่จะเป็นรากตรงนี้แล้วเกิดขึ้นตรงนี้ได้นะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เรามาช่วยชีวิตน้องแล้ว เราปล่อยน้องไว้เดือนหนึ่ง เต็มเต็ม นี่เรามาช่วยน้องกันแล้ว เรามาขยายพันธุ์ นี่ต้นนี้หนึ่งหัว โอ้ ต้นนี้คือต้นน่าจะเป็นอะไร ต้นทองไหม น่าจะเป็นต้นทองเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นต้นอะไร น่าจะหลายสายพันธุ์อยู่ โอ้ เนี่ยค่ะ หนึ่งหัวหนึ่งต้น โอ้ เห็นชัดๆเลยดูดิคะ หนึ่งหัวหนึ่งต้น ต้องมาล้างใหม่ทีหนึ่ง นี่ หัวใหญ่ หัวใหญ่ โอ้ ซื้อมาจำยอดได้คือ น่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หนึ่งเดือนเต็มๆ ซื้อแบบที่เขาแบ่งขายเป็นหัวละสิบบาทอะค่ะ ตอนแรกยังไม่เคยปลูกบอนนะคะ เราอยากจะเลี้ยงปลูกบอนก่อนว่าเราจะปลูกได้ไหม ก็เลยซื้อแบบนี้มาเพื่อ เพื่อปลูกดูนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเรากลับไม่มีเวลานะคะ แต่น้องก็ยังโต อุตส่าห์โตให้น้องขอบคุณมากๆ เนี่ยค่ะ นะคะ <laughs> เราจะบอกว่าหนึ่ง หนึ่งต้นมีหนึ่งหัว หัวใหญ่เลยน้องเป็นบอนบ้านๆน่ะนะคะ แต่ว่าก็คือมีความสวยงาม โอ้ อันนี้หัวใหญ่อืม นี่หัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ นี่ เราจะมาช่วยน้องแล้ว หาวิธีการให้น้องโตเราคิดว่าเราจะไม่ได้ละ ล้มเหลวในการซื้อหัวสำหรับหัวบอนมาปลูกละ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ถือว่าสำเร็จอยู่ ถือว่าน้องทนทาน ทนมาก สำหรับบอนบ้านๆของเรานะคะ บอนบ้านๆเนี่ยทนมากจริงๆ คืออยากจะบอกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆท่าน ถ้าเราล้างบอนหรือผ่าหัวบอนเนี่ย มันจะมียางบอนใช่ไหม มันจะทำให้เราคัน คัน คันมากๆเลยอะค่ะ นะคะ สิ่งที่ ที่ไม่ใส่ถุงมือแบบ แบบ แบบ แบบดิฉันเนี่ย แล้วเพื่อนๆหรือทุกท่านลองไปนะคะ ถ้าเราคันมากๆใช้ปูนแดงทาทั้งมือนะคะ แล้วมันจะเย็นจะหายคันเลยค่ะ นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงนึง หายคันเลยค่ะ นะคะ ดิฉันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง เมื่อคืนนี่นอนไม่ได้เลยคันมือนะคะ แต่เมื่อเช้าได้มาลองใช้ใช้ปูนแดงทา ทาทุกมือนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยค่ะ ยังมาทำงานต่อได้เลยนะคะ คือใส่ถุงมือแล้วมันไม่ถนัดอะค่ะ แต่เวลาผ่าหัวบอนเนี่ย คนเขาบอกว่าถ้าโดนถ้าโดนตรง อะไรนะ หลังมือเนี่ยจะคัน แต่ดิฉันน่ะโดนตรงฝ่ามือก็ยังคันนะคะ อู้อู้อู้โดนฝ่ามือก็ยังคัน ก็เลยบอกเออมันไม่ ขนาดเราโดนที่ฝ่ามือเรายังคันขนาดนี้ แล้วถ้าโดนหลังมือเราจะคันขนาดไหน อู้ว้าว เราจะไม่ยอมให้น้องคนนี้เสียชีวิตแน่นอน นะคะ เราต้องช่วยชีวิตน้องนะคะ ถึงน้องจะต้นเล็กแค่นี้ เราจะต้องทำ โอเค ขอบคุณมากนะคะนะคะ เราก็มาล้างหัวบอนกันแล้ว แล้วเราก็จะทำการปลูกกันนะคะ ยังไงเนี่ยค่ะ ล้างออกมาก็ได้หัวน้องน้อยๆอย่างนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะคะ เพราะเราจับรวมกันหมด ไม่รู้ว่าน้องใช้ชื่อสายพันธุ์อะไร แต่เราก็จะมาดูแลน้องนะคะ ดูแลน้องเอาเข้าตู้อบ โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามช่องเศรษฐีดูใบนะคะ เราก็จะนำความรู้นะคะ ต่างๆของบอนสีนะคะ คือมือใหม่นะคะดิฉันคือมือใหม่ในการเพาะปลูกเนี่ยค่ะ มาคือหาความรู้และประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและให้โอกาสสำหรับช่องเศรษฐีดูใบ ขอบคุณที่ให้โอกาสในการได้มีพื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ผู้รับชมทุกท่านรวยๆมีความสุขมากๆนะคะ แล้วหาทางสิ่งที่ชอบให้เจอนะคะ เหมือนที่วันนี้ที่เราเริ่มต้นมีช่องเศรษฐีดูใบในวันนี้นะคะ เป็นเวลาจะเข้าสามเดือนแล้วนะที่เราทำการเพาะปลูกบอนสี โดยที่เราไม่เลือกเลยว่าบอนสีจะเป็นขั้นเทพหรือไม่เทพหรือบอนบ้านหรือเป็นไร เรามีความรักนำทางในการปลูกบอนสี ยังไงก็ขอรบกวนอ่ายังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ รับชมนะคะ ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณกันที่ที่ให้โอกาสในพื้นที่ตรงนี้ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ขอฝากให้กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย